นี้ ฝากซื้อนานาเธีย ตรงเคาน์เตอร์หน่อยค่ะโอ้โหซีอีโอเครื่องสำอางพี่ จ้างผมรีวิวได้นะ กูไม่เอาเงินก็ได้มึงเลี้ยงเหล้ากูจบพี่ ได้ไหม เดี๋ยวกูไปดูให้แกอีกเคาน์เตอร์เครื่องสำอางไป เดี๋ยวว่ามาไม่ถึงมากูโปรโมทให้เลยจบโอ้ขอบคุณครับต้องโปรโมทแล้วแหละมึงเร็วๆต้องโปรโมทแล้วต้องทุยอะไรนะแป๊บนึงนะ อะไรนะกูต้องโปรโมทแล้วไหมล่ะแม่แป๊บนึงนะครับ โอ้โหแกให้กูขนาดนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูหาก่อนกูก็มาวีตายแล้ว พี่ครับผมตั้งตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ ครับผม ถูกใจกูละมึงมากูหาก่อน เลยพี่ครับผมไม่เอาเงินค่าจ้างก็ได้ พี่ส่งเบียร์มาให้ลังนึงกูก็กูทำงานเลยกูทำเลยพี่ นานาเธียกูถามก่อน พี่ครับ นานาเธียอยู่ตรงไหนครับนานาเธียครับ พี่ดู
พี่ไอ้นั่ง
ต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้นะพี่
พี่อะไรนะ นานาเทีย
นานาเธียมีไหมครับ นานาเธียครับ
มันเป็นคอลลาเจนหรือเปล่า
ไม่รู้หายหน่อยทำงานก่อน ได้ไหมครับหายได้ไหมครับ นะตรงเคาน์เตอร์ไหนวะไอ้เหี้ย
ที่เราดูตรงนั้นอ่ะ
กูก็เมาอีตายแล้วกูต้องมาเกิดสมางอยู่แล้ว กูทำยังไงอะไม่มีรูปหรอมันออกไปไม่ได้ไง ตรงเคาน์เตอร์เบียร์ลังหนึ่งเอาไปบอกน้องๆที่เคาน์เตอร์พี่ฮะบอกน้องๆที่เคาน์เตอร์พี่ครับ พี่ครับเนี่ยครับ เยี่ยเบียร์ลังหนึ่งกูเอาแล้วเนี่ยครับผมเนี่ยครับ
แบบไหนอ่ะ
อ่านสิครับอ่านสิครับ
ออนไลน์อ๋อสั่งออนไลน์
ต้องสั่งออนไลน์เหรอครับ
ใช่พี่ต้องรอของมา3 วัน
ต้องของมาโอ้โลของมา3 วันโอนตังมาก่อนได้ไหม <laughs> พี่
เอาค่ะ
เขาบอกว่าโลของ3 วันวันนี้ไม่ได้เนาะ สั่งออนไลน์ค่ะโอ้ต้องสั่งออนไลน์เหรอครับได้เหรอพี่กูไม่เอาตังค์เลยมึงจะจ้างกูกูไม่เอาตังค์เลยกูกินแต่เบียร์นี่นี่กูกินสิ่งนี้พี่แค่นั้นเลยจริงๆจ้างได้นะครับช่วงนี้ว่าง พี่ให้ลังหนึ่งจริงไหม ชิบหายแล้วกูมีดาถ้าเกิดสั่งออนไลน์3 วันใช่ไหมครับ
ประมาณ3
ประมาณ3 วันมันเป็นยังไงอยากดูของอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะขอดูได้ปะ พี่เอาผมขายของให้พี่แล้วเนี่ย กูพร้อมโปรโมทให้เลยเฮีย มาแล้วพี่มาแล้วแกไปไหนแล้วอ่ะคนนั้นอ่ะ เดี๋ยวขอดูมึงนะครับ
โปรเจกต์
3 วันมันจะได้ของนะพี่
เป็นชาอะไรนะคะเอยอะไรนะคะพี่ไม่ได้
นานาเธียอะไรนะคะนาเทียอะไรวะ อันนั้นปะ
มันไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
นานาทีมันอ๋อมันเป็นในนั้น
มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ปะ
เจอแต้มสิวเหรอ
เจลแต้มสิวเหรอ
นานาเธีย
ใช่ไหมคือเจลแต้มสิวไหมฮะอ๋อเจลแต้มสิวเออใช่ใช่ใช่อันนี้ปะพี่ขอดูหน่อยได้ไหมครับอันนี้ไหม
เจลและสิว
อันนี้ไหม อันนี้บอ อันนี้บอโอเคใช่คืออย่างนี้
มีไหม
เดี๋ยวไปดู
Yes.
มีไหมครับมีไหมครับ โอ้โหแม่มึงเอ้ยพอดีมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ขอโอ้ยน่าเดี๋ยว
มันเป็นสินค้าใหม่
สินค้าใหม่เหรอครับผมพี่สั่งเลยพี่จ่ายให้เอาพี่โอนตังมาก่อนพี่มีไหมครับไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเซเว่นอื่นขอบคุณนะครับ เดี๋ยวกูไป เซเว่นอื่นเดี๋ยวกูไปเลยพี่ ชีวิตนี้กูไม่เคยเป็นสิวขอโทษ เซเว่นอื่นเพราะว่าพี่เขาจะให้น้องอะรีวิวอะไรนะ เจลแต้มสิวแล้วเดี๋ยวเขาโอนตังมาให้น้องรีวิวไปเซเว่นอื่นได้ไหม
ก็ไปเซเว่นบ้านเรา
เซเว่นบ้านเราเดี๋ยวเจอเลย
เซเว่นบ้านเรา
คุยกันก่อน ก็ไปแล้วเหี่ยวหกขวดกูเหงาแล้ว ไม่อยากได้ตังค์ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรเอาเป็นเบียร์แล้วกันจะได้อิ่มท้อง จบ ตังค์ไปทำอะไรอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวให้เลอะปากแล้วนอนจริงไหม กูไปอ้าร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้สิวขึ้นเลย ก็ช่างเข้ามาเนาะตอนกูเมาอีกูก็ไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวทำให้ครับพี่ไม่ต้องจ้างเป็นเม็ดเงินหรอกจ้างเป็นเบียร์นี่ กูก็ทำแล้ว ถ้าเกิดพี่ทักน้องมาหลังไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูรีวิวเลย ไม่จ้างคนอื่นแพงกว่านี้นะเฮียเบียร์6 ป๋องกูก็ไปแล้ว CEO แบรนด์แต้มสิวบอกว่าให้กลัวไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ต้องล้างปาก แล้วหมดไม่ขึ้นปากกลัว